ดวงคนเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด แบบละเอียดครบทุกด้าน พื้นฐานบุคลิกภาพและโครงสร้างของชีวิตนะคะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เลขสองเป็นพลังของจิตใจ มีความอ่อนโยนละเอียดนะคะ สามารถเข้ากับผู้อื่นได้ดีค่ะ เลขเจ็ดคือพลังแห่งการเรียนรู้ ความลับ ความคิดลึกซึ้ง ความอดทน รวมกันแล้วเป็น ยี่สิบเจ็ด นะคะ คนที่เข้าใจความรู้สึกคนอื่นอย่างลึกซึ้ง มีสัญชาตญาณสูงและมีพลังในจิตวิญญาณค่ะ ลักษณะเด่นนะคะ เป็นคนใจเย็น มีความคิดเป็นระบบ ไม่ชอบความวุ่นวาย ชอบความสงบ เป็นนักสังเกตนะคะ รู้ทันอารมณ์ผู้อื่น แต่เก็บไว้ในใจ ลักษณะรอง เก็บความรู้สึกเก่งจนบางครั้งเหมือนคนเย็นชา ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน เชื่อในสิ่งลี้ลับ และแรงผลักดันจากภายใน เหมาะจะเป็นนักวิเคราะห์ นักเยียวยา นักสื่อสารที่ใช้ใจ มีพรสวรรค์นะคะ ในด้านจิตวิทยาและพลังเงียบในการโน้มน้าวจิตใจผู้อื่นค่ะ โชคลาภและจังหวะชีวิตนะคะ โชคของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่แบบฟ้าเปิดทันทีทันใด แต่เป็นโชคที่เกิดจากการสั่งสมนะคะ ความอดทนและการเก็บรายละเอียดค่ะ โอกาสใหญ่ในชีวิตนะคะ เกิดจากการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ความอดทนในช่วงเวลาที่คนอื่นยอมแพ้ การเรียนรู้เฉพาะทาง เช่น ศาสตร์พิเศษ งานลึกซึ้ง ตัวเลขนะคะ เสริมโชคลาภสำหรับท่านที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ได้แก่เลข สองเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสอง เจ็ดสองเก้า เก้าสองเจ็ด สองเจ็ด เจ็ดสอง เคล็ดลับนะคะในเรื่องของโชคลาภนะคะ ให้ใช้นะคะสิ่งของที่มีสีเทา สีม่วง น้ำเงินเข้ม และควรทำบุญนะคะเกี่ยวกับการศึกษาหรือผู้ยากไร้ค่ะ อย่ากลัวนะคะในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะนั่นคือจังหวะเปลี่ยนแปลงของชีวิตไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ค่ะ ทางด้านการเงินนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีความเข้าใจในเรื่องของการเงินในมุมลึกค่ะ ไม่ฟุ่มเฟือยแต่ไม่ขี้เหนียว วางแผนระยะยาว ไม่ซื้อเพียงเพราะตามกระแสนะคะ ถ้าเปิดธุรกิจเองจะบริหารจัดการได้ดีมาก จุดอ่อนนะคะ อาจช้าเกินไปในเรื่องของการลงทุน ระวังนะคะ การเชื่อใจคนใกล้ตัวนะคะ ในเรื่องของการเงินมากเกินควรค่ะ เคล็ดลับนะคะในด้านของการเงินนะคะ ให้ใช้รหัสบัตร เอ ที เอ็ม หรือรหัสต่างๆ ให้มีเลข สอง เลข เจ็ด เลข เก้า นะคะ จะเป็นตัวที่เก็บออมในทรัพย์สินนะคะ มั่นคงระยะยาว หาแหล่งรายได้นะคะ เสริมจากความรู้ที่ตัวเองมีนะคะ เช่นการสอนออนไลน์เป็นโค้ชพวกนี้จะดีมากค่ะ ทางด้านการงานนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต้องใช้สมองกับหัวใจค่ะ ร่วมกัน เช่น เป็นที่ปรึกษา โค้ช นักบำบัด นักเขียน นักจิตวิทยา นักบัญชี นักวางแผน ครู อาจารย์ งานวิจัยนะคะ งานที่ต้องใช้การวิเคราะห์ลึกๆ งานจิตอาสา งานเกี่ยวข้องกับศาสนา และเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพจิตค่ะ จุดแข็งนะคะ เป็นคนที่ละเอียด รอบคอบ ซื่อสัตย์นะคะ ช่างวางแผนค่ะ จุดอ่อน เป็นคนที่กลัวความเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าเสี่ยงนะคะ ทำให้ก้าวช้ากว่าคนอื่นค่ะ คำแนะนำนะคะ ให้พัฒนาทักษะในด้านของการนำเสนอนะคะ ให้กล้ามากขึ้น สร้างเครือข่ายผู้สนับสนุนนะคะ เพราะคุณไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากคนอื่นค่ะ ด้านของความรักนะคะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นคนที่รักลึก รักนาน รักแบบมีความผูกพันทางด้านจิตใจค่ะ เป็นคู่ชีวิตที่เข้าใจลึกซึ้งนะคะ แต่ไม่โรแมนติกค่ะ ต้องการคนที่รับฟัง เข้าใจ และมั่นคง มีเสน่ห์ในแบบเงียบๆ ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ ข้อควรระวังนะคะ เก็บอารมณ์มากเกินไป จนอีกฝ่ายไม่เข้าใจ ระแวง หรือตีความไปเองในความสัมพันธ์ค่ะ ตัวเลขนะคะในเรื่องเสริมเรื่องของความรักนะคะ ได้แก่เลข สองสองเจ็ด เจ็ดสองสอง สองเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสอง เจ็ดสี่สอง สองสี่เจ็ด ด้านสุขภาพนะคะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ให้ระวังเรื่องของระบบอ่อนล้า การปวดหัวเรื้อรัง ปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะ ระบบย่อยอาหาร ปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะ ฝันบ่อย เพราะเป็นคนคิดมากค่ะ คำแนะนำนะคะ ให้เดินช้าๆ ฟังเสียงธรรมชาติ หลีกเลี่ยงความเครียด คิดมาก วิตกกังวล และที่สำคัญนะคะ ควรนวดมือ นวดฝ่าเท้านะคะ หรือฝังเข็มเพื่อปรับสมดุลค่ะ แล้วก็ให้ใช้พวกกลิ่นอโรมา เช่นพวกกลิ่นลาเวนเดอร์ หรือดอกไม้ที่มีสีม่วงนะคะ พลังตัวเลขมงคลนะคะ เฉพาะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ความหมายของเลขมงคลนะคะ เลขที่ช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภ เลข สองเจ็ดเก้า เก้าสองเจ็ด จะดึงดูดพลังนะคะ และโอกาสดีๆเข้ามาหาค่ะ ตัวเลขที่เสริมในเรื่องของเงินทอง ได้แก่เลข เจ็ดสองสี่ สี่เจ็ดสอง จะทำให้ปรับสมดุลนะคะ และมีรายได้ที่มั่นคง ตัวเลขที่เสริมในเรื่องของความรักนะคะ ได้แก่เลข สองสองเจ็ด เจ็ดสี่สอง จะช่วยสื่อสารในความรู้สึกให้ลึกซึ้งค่ะ ตัวเลขที่เสริมในเรื่องของสุขภาพ ได้แก่เลข เจ็ดสองเจ็ด สองเจ็ดสอง จะช่วยในระบบนะคะ เรื่องของการเยียวยาภายในค่ะ เลขเก้านะคะ เมื่อใช้ร่วมกับเลขสองหรือเลขเจ็ด จะทำให้พลังลับนะคะ แห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตอย่างมั่นคงและรวดเร็วค่ะ คำแนะนำนะคะ เฉพาะทางจิตวิญญาณ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มีพลังทางจิตสูงมาก ควรฝึกสมาธิ สวดมนต์ และปฏิบัติธรรมนะคะ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อภายในใจ จะเปิดประตูชีวิตใหม่ๆนะคะ ให้เสมอค่ะ แนะนำนะคะ ให้สวดบทพาหุงนะคะ หรือมหาจักรพรรดิ ทำบุญเกี่ยวกับพวกแสงสว่าง เช่นบริจาคหลอดไฟ ตะเกียง น้ำมันค่ะ ใช้เครื่องรางนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับพระปิดตาหรือยันเมตตาค่ะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ คือผู้ที่มาพร้อมกับภารกิจพิเศษบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยานะคะ ใจคนอื่น สร้างสังคม และเปลี่ยนมุมมองคนรอบตัวค่ะ จงใช้จิตนะคะ ที่ลึกซึ้ง สร้างผลลัพธ์นะคะ เปลี่ยนชีวิตของคนค่ะ อย่ากลัวนะคะในการที่จะโดดเดี่ยว เพราะคุณไม่ได้มาเพื่อในการเดินทางเป็นหมู่ แต่มาเพื่อสร้างเส้นทาง ความลึกซึ้งนะคะ ที่แท้จริงนะคะ ไม่ได้อยู่ที่เสียงดังแค่ไหน แต่คือใครจะได้ยินมันและเปลี่ยนแปลงตลอดไปค่ะ